ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำในวันพุธที่สามเดือนที่สิบสองในหัวข้อเรื่องถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า เรียก ทำให้ชอบธรรม และได้รับพระสิริ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ในพระธรรม โรมบทที่แปดข้อที่สามสิบกล่าวว่า และบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนนั้น พระองค์ทรงเรียกมาด้วย และผู้ที่พระองค์ทรงเรียกมานั้น พระองค์ทรงให้เป็นผู้ชอบธรรม และผู้ที่พระองค์ทรงให้เป็นผู้ชอบธรรมนั้น พระองค์ก็ทรงให้มีศักดิ์ศรีด้วย พี่น้องครับ ผมต้องการให้คุณสังเกตสิ่งที่เราเพิ่งอ่านไป เราถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ถูกเรียก ทำให้ชอบธรรม และได้รับพระสิริ การกำหนดไว้ล่วงหน้าคืออะไร ใครคือผู้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าในพระคริสต์ การกำหนดไว้ล่วงหน้าเกิดขึ้นผ่านทางข่าวประเสริฐ นั่นหมายความว่าใครก็ตามที่ได้ยินข่าวประเสริฐ ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าให้ได้ยิน การทรงเรียกอยู่ในข่าวประเสริฐ ถ้าคุณตอบรับการทรงเรียก คุณก็เชื่อ เพราะข้อนี้กล่าวว่าผู้ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้า พระองค์ก็ทรงเรียกเช่นกัน นั่นเป็นเหตุผลที่พระองค์ตรัสกับเราให้ประกาศข่าวประเสริฐในทุกประชาชาติ และทุกสรรพสิ่ง ทุกคนที่เชื่อและรับบัพติศมาจะรอด และทุกคนที่ไม่เชื่อจะต้องถูกสาปแช่ง มาระโกบทที่สิบหกข้อที่สิบห้าถึงสิบหก แต่ในโรมบทที่แปดข้อที่หนึ่ง พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ ทำไม นั่นเป็นเพราะพวกเขาได้ถูกทำให้ชอบธรรมแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราถูกทำให้ชอบธรรมโดยความเชื่อแล้ว เราจึงอยู่อย่างสงบสุข เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โรมบทที่ห้าข้อที่หนึ่ง การเป็นผู้ชอบธรรมคืออะไร หมายถึงการพ้นผิด การถูกเปล่าประกาศว่าไม่มีความผิด ดังนั้นต่อหน้าพระเจ้าคุณได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ และได้รับการทำให้ชอบธรรมในพระนามของพระเยซูเจ้า และโดยพระวิญญาณของพระเจ้าของเรา หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเอ็ด ในพระเยซูคริสต์ผ่านทางข่าวประเสริฐ คุณถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ถูกเรียก และได้รับการทำให้ชอบธรรมแล้ว แต่ยังมีมากกว่านั้น คุณยังได้รับพระสิริอีกด้วย และผู้ที่พระองค์ทรงให้เป็นผู้ชอบธรรมนั้น พระองค์ก็ทรงให้มีศักดิ์ศรีด้วย ฮาเลลูยา พี่น้องครับ ชีวิตของคุณได้รับการประดับประดาด้วยพระสิริของพระเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสไว้ในยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบสอง ว่า เกียรติซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์นั้น ข้าพระองค์มอบให้แก่พวกเขา ไม่น่าแปลกใจที่พระคัมภีร์กล่าวว่าพระองค์ทรงเป็นอย่างไร เราก็เป็นเช่นนั้นในโลกนี้ หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ด คุณได้กลายเป็นการเปล่งประกายแห่งพระสิริของพระบิดา เช่นเดียวกับพระเยซู เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว เหตุใดจึงยังต้องเจ็บป่วยอีกในชีวิต จงปฏิเสธที่จะเป็นคนยากจน อ่อนแอ หรือโง่เขลา บ่อยครั้งจงพูดบ่อยๆว่า ฉันได้รับพระสิริแล้ว ดังนั้นฉันจะไม่อนุญาตให้มีความเจ็บป่วย หรือโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของฉัน พระคริสต์ทรงได้รับเกียรติและทรงได้รับพระสิริในตัวฉัน ฮาเลลูยา นี่ควรเป็นการตระหนักรู้ของคุณ คุณถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ถูกเรียก ถูกทำให้ชอบธรรม และได้รับพระสิริ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาผู้ทรงชอบธรรม ขอบพระคุณสำหรับการเปิดเผยสำแดงแห่งพระประสงค์นิรันดร์ของพระองค์ ในชีวิตข้าพระองค์ ข้าพระองค์เดินในความสว่างแห่งการทรงเรียกของข้าพระองค์ นั่นคือถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ถูกเรียก ทำให้ชอบธรรม และได้รับพระสิริ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญและความมั่นใจ โดยรู้ว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่จะมาสั่นคลอนลิขิตชีวิตของข้าพระองค์ในพระองค์ ข้าพระองค์เดินในเส้นทางที่ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้า ทำหน้าที่ในความเป็นเลิศของพระเจ้า และทรงทำให้น้ำพระทัยสมบูรณ์แบบของพระองค์สำเร็จทุกวัน ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์